เราจะทำค่า ad หรือส่วนแบ่งค่าโฆษณาได้ดีคลิปวิดีโอของเราควรเป็นประเภทใด ควรทำอย่างไรนั่นเองนะคะ ก็คือ ad ดี ส่วนแบ่งค่าโฆษณาดี คลิปต้องมียอดวิวเยอะ คลิปคลิปต้องมีความเป็นไวรัล คลิปต้องมีความเป็นแบบยอดนิยมหรือตามกระแส ฉะนั้นถ้าเกิดว่าไม่ได้ทำตามกระแสเนี่ยความไวรัลมันก็จะน้อย หรือผู้ติดตามของเราอะค่ะ ผู้ติดตามหลักของเราอะนะเขาเขาเขาไม่ไม่มีเป็นแบบเฉพาะทางมันก็ไวรัลยากนะคะ มันก็ยอดดียาก สสมมุติว่าถ้าเกิดแบบสายสอนเนี่ยครูป้อมเนี่ยมันจะแตะหลักแสนหลักล้านได้ไหมเนี่ยครูป้อมบอกว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้ เพียงแต่ว่าจำนวนกับ key ที่เล่นน่ะมันต้องมากพอ คนที่เราอะลองดูนะคะว่าเขาอยู่ประเภทแบบสายวิชาการสายสอนน่ะเขาก็สามารถทำล้านทำล้านวิวได้เหมือนกัน แล้วก็รับค่า ad สูงๆเหมือนกันนะคะ ที่เราเห็นกันนั่นแหละ แต่ประเภทแต่ประเภทที่ทำค่า ad สูงๆนะคะ ปกติก็คือหนึ่งนะคะหนึ่งเกาะกระแสอ่าประเภทที่หนึ่งนะคะ เกาะกระแสแน่ๆ อะไรก็ตามที่มันเป็นกระแสแปะเข้าไว้จะถึง เราอยู่สายอะไร อ่าพี่อยู่สายขนมอะไรก็ตามที่เป็นสายขนมอย่างเช่นเดือนนี้เดือนตุลา เดือนตุลาใช่ไหมคะ กรณีถ้าเกิดว่าเราจะให้ เราเคยพูดกันไปแล้วไง key ตามเทศกาลอะตุลาก็อะไรฮาโลวีนอย่างเงี้ยฮาโลวีนแล้วถ้าเกิดว่าเวลาที่จะทำจะทำเซตที่มันเป็นกระแสอะมันจะต้องทำขยี้ซ้ำทุกวันแล้วก็ให้มันมีไอเดียมากพอ ซึ่งล่าสุดเนี่ยของคุณแม่ใช่ไหมก็มาเอาก็เอาคลิปที่มันเป็นแบบทำเค้กแล้วเป็นฮาโลวีนอ่ะพี่ฮาโลวีนเนี่ยก็คือลงแบบลงทั้งเดือนของตุลาเลย เออถึงได้บอกเมื่อวานว่าเออเดือนตุลาไม่ต้องทำอะไรแล้วเพราะว่าเราอะลงล่วงหน้าไปแล้ว ดังนั้นคำว่ากระแสแต่ละคนน่ะ จะมีไม่ได้เท่ากัน เพราะว่ามันก็ต้องอยู่ที่ว่า key หลักของช่องเนี่ยมันอยู่สายไหนด้วยนะคะ ถ้าถ้านำกล้วยเนี่ยมาทำเป็นขนมฮาโลวีนได้ยังไงนะคะ พี่คิดดูนะว่า key หลัก main หลักของพี่คืออะไรกล้วย แล้วถ้ากล้วยทำขนมฮาโลวีนทำแบบไหนมันคือการเอาไอเดียกระแสมาใส่หรือช่วงเทศกาลมาใส่นั่นเองนะคะ เป็นการที่จะได้ส่วนแบ่งค่า ad สูงๆ คือต้องเกาะกระแสทุกทุกอ่าทุกเดือนนะคะว่าของเราเราทำขนมเนี่ยกระแสแต่ละเดือนมันมีประเภทขนมอยู่แล้ว เพียงแต่ว่า key ของ key ของเราเราอาจจะกำหนดเลยว่า วัตถุดิบไม่มาก ต้นทุนไม่เยอะทำง่ายๆ นี่คือ main หลักของเรา ถ้าเราจะเกาะกระแส เราจะไม่ยุ่งยาก เราจะไม่เยอะ เราจะไม่ยาก ต้นทุนของเราจะไม่สูง แต่เราจะใช้ไอเดียในการทำงาน get ไหมพี่ get ไหมเทศกาลอันนี้คือตุลาใช่ไหมตุลาตุลาคือฮาโลวีนใช่ไหมพอเดือนพฤศจิกาคืออะไรกระทงทีนี้ ถามว่าเราเราเนี่ยเป็นช่องทำอาหาร แล้วกระทงที่ทำจากผักทำได้นะพี่แล้วยอดวิวดีด้วยแต่บอกให้ แล้ว ad ดีด้วย พี่ก็เห็นใช่ปะปีที่แล้วอ่ะเพื่อนป้าหมักที่เขาทำกระทงกันต่างๆ ที่เขาดังกันมาทุกทุกทุกปีอ่ะคือแบบพอฮาโลวีนจบเขาทำกระทงรอแล้ว ทั้งเดือนของพฤศจิกาคือกระทงหมดเลย แล้วมันจะโตมาก ดังนั้นเวลาทำคลิปประเภทที่หนึ่งคืออยากได้ค่า ad สูงๆอ่ะจะไม่ได้จะไม่ได้มาแบบไม่วางแผน เราจะได้มาแบบการวางแผนคือเกาะกระแสในช่วงนั้นว่าเป็นเทศกาลอะไร อันนี้เดือนตุลาฮาโลวีนใช่ไหมอ่าพฤศจิกาลอยกระทงใช่ไหมอ่ามันทำมันทั้งเดือนเลยทีนี้ ทีนี้พอพอธันวาธันวาอะไรคริสต์มาสปีใหม่ เออทำแบบสูตรขนมง่ายๆที่แบบทำเป็นของฝากแบบได้หรือว่าแบบทำเป็นของขวัญปีใหม่หรือทำไปฝากทำไปไหว้ปู่ไหว้ย่าเอ่อฝากพี่ฝากน้องเวลาเดินทางพี่คิดออกปะอันนี้คือเรายกตัวอย่างเคสของพี่ยุนะเพราะว่าของพี่ยุอ่ะพี่ยุทำเบเกอรี่ไงเบเกอรี่อ่ะสิบสองไอเดียของทั้งปีอ่ะมันมีอยู่แล้วที่จะเล่นคีย์นี้ แล้วแล้วพี่ยุคิดดูนะ ในการทำของเราอ่ะวนปีต่อปี วนปีต่อปีอ่ะสิ่งที่เราจะเดินโดน search เจอตลอดเวลาก็คือไอเดียในเทศกาลต่างๆ ไม่ไม่ไม่ตายอยู่แล้ว มันจะกลายเป็น evergreen ทันที นึกออกไหมคะ คนที่จะได้ค่า ad สูงๆนะคะคำว่าเกาะกระแสแล้วกลายเป็น evergreen เนี่ยให้คุณศึกษาดูว่าเวลาคลิปประเภทนี้เราทำไปแล้วอ่ะมันไม่จมนะ มันจะมาก็ต่อเมื่อตอนนะช่วงเทศกาลนั้นนะมีการ search หาเยอะๆจำได้ป่ะปีที่แล้วพี่หนูอ่ะพี่หนูพี่หนู เอ่อพุ่งเลยตอนอะไรตอนอะไรทำกระทงทำกระทงนะ ก็คือพี่หนูใช้อะไรใช้กล้วย <laughs> กล้วยในการทำกระทงปีที่แล้วเป็นไงคนเข้ามาดูหมื่นฝ่าอะไรอย่างเงี้ยเออตกเป็นการตกอกตกใจกันว่านั่งทำกระทงอะไรอย่างเงี้ยจากใบไม้จากกล้วยในสวนอะไรอย่างเงี้ยแล้วคนวิ่งเข้ามาดูฟึบหมื่นฝ่านึกออกปะ ad จะแพง ad จะสูงก็ต่อเมื่อคุณวางแผนนะจ๊ะแล้วก็คือเกาะกระแสข้อที่หนึ่งนะคะข้อที่สองจะต้องเป็นคนที่มีความถี่นะคะมีความถี่ในการลงคลิปวิดีโอมีจำนวนในการลงคลิปวิดีโอที่ค่อนข้างเยอะและสม่ำเสมอนะคะที่เยอะสม่ำเสมออันนี้คือข้อสองของคนที่ได้ค่า ad แพงๆหนึ่งเกาะกระแสสองถี่เยอะสม่ำเสมอไม่เกินจริงไม่เกินจริงคือประเภทนี้นะคะประเภทนี้เลยถ้าถ้าเกิดว่าเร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 าไม่ได้ทำตามข้อหนึ่งข้อสองเนี่ยมันจะไม่ได้ค่า ad สูงนะคะแล้วก็ข้อสามสำหรับคนที่ได้ค่า ad สูงๆก็คือคนที่บริหารในการแชร์ไปในพื้นที่ต่างๆไม่ว่าคุณจะทำ Facebook หรือ YouTube นะคะแต่ Facebook อ่ะมันโตได้กว่าเนื่องจากมันมีปุ่มคำว่าแชร์นะคะแชร์ไปให้ถึงกลุ่มก็กลุ่มเป้าหมาย ในเมื่อคุณแตะกระแสแล้ว ในเมื่อคุณมีความถี่ความเยอะความสม่ำเสมอแล้วอ่ะการบริหารของคุณก็คือ คุณต้องแชร์ไปในที่ที่มีกลุ่มเป้าหมายของคุณนะคะสามหัวข้อในการที่คุณจะได้ค่า ad สูงๆเนี่ยคุณต้องมีคุณสมบัตินี้ ดังนั้นใครที่เลือกข้อหนึ่งก็คือ เราอยากได้ค่า ad ส่วนแบ่งค่า ad แพงๆเลยอะเราอยากได้ เราทำได้ไหม เราทำได้ไหม คุณจะเห็นนะในฟีด Facebook อะคนที่แบบแปะยอดสูงๆอะประเภทนี้คือทำถี่ทำเยอะทำสม่ำเสมอ ไม่มีประเภทฟลุกและได้ฟรีๆอ่ะไม่มีแล้วในยุคปัจจุบัน ต้องเยอะถี่สม่ำเสมอเกาะกระแสด้วย แล้วก็เป็นคนที่ใช้โปรไฟล์บริหารเพจดี ใช้เพจแชร์ไปในกลุ่มดีนะคะ ถ้ามีสามหัวข้อนี้ ad แพงแน่นอนนะคะ